สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์จุขู่สู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบรรยากาศมืดๆเสียพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเนาะ บาดนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูตำมังงิ้วหรือว่าลูกนุ่นที่ก็จะเอาไปหยัดมอนหยัดสนอนนะพี่น้องลูกที่มันอ่อนๆเนาะสามารถตำใส่แม่หมูแดงกินแบบ ส้มได้นะตำใส่ผักขะแยงแห้งโอ้แซ่บคักพันยังได้พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะบางคนอาจสิบ่ฮู้ว่าลูกนุ่นเป็นจังใดเนาะพี่น้องและต้นมันเป็นจังใดเนาะไปไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องว่าต้นมันเป็นจังใดและลูกมันเป็นจังใดเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยนี่เนาะพี่น้อง มันสิมากเฉพาะช่วงนี้แหละ เดือนหนึ่งเดือนสอง ต้นนุ่นมันจะมีลูกเนาะส่วนใบมันจะร่วงเบิดเนาะมีแต่หมากล้วนๆเลยโชว์ลูกนะว่าง่ายๆก็ได้เนาะ มันอาจจะบ่เห็นเนาะพี่น้องใบมันเนาะหัวช่วงนี้ใบมันหล่นอันนี้เป็นลูกมันลูกมันยังน้อยนี่ อันนี้ นี่มีแต่ลูกอะไรเร็วกันไปลูกกำเดียว ถ้ามันตอนมันอ่อนนี่เราสามารถเอาไปตำไปเมี่ยงแม่หมดแดงตำเมี่ยงก็แซ่บเนาะ ถ้ามันแก่แล้วก็แกเอาแต่นุ่นมันไปหยัดมอนหยัดชะนอนแหละพี่น้อง ถือว่าแซ่บอยู่ได้ ตำก็ได้อันนี้เป็นต้นต้นนี่ก็บ่ท่านได้ ท่านได้ มากเนาะกำลัง ยังน้อยๆอยู่ บ้านเฮาเพิ่นนิยมปลูกไว้หยัดมอนหยัดชะนอนและส่วนใหญ่ก็ มีเกือบคู่เฮือนเนาะแต่ก่อนนะเฮือนก็หลายอยู่แต่ว่าผู้ใดก็เฮ็ดเฮือน พื้นที่มันแคบแล้วก็น้อยลงเลยพี่น้องมันได้เลือทรงต้นเนาะแต่อยู่หน้าก็มีเนาะ ใบค่ะมันจะหล่นเบิดช่วงนี้ค่ะมันจะเหลือแต่ก้านกับหมากเนาะ เอาเด้มันจะหล่นกองอยู่ ต้นก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าหมากงิ้วนี่ปลูกง่ายอยู่เนาะ บ้านนี้เราก็จะพาขึ้นไปเบิ่งลูกตัวที่เราเก็บลงมาเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นลูกที่เราเก็บลงมาจากต้นเลยพี่น้องลูกก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ละต้นก็จะบ่คือกันเนาะอันนี้ค่ะหมากน้อยๆยาวๆ บางต้นก็จะหมากปุ่มๆใหญ่ๆบางบางต้นก็หมากยาวๆใหญ่ๆก็มีเนาะ มีหลายแบบอันนี้ค่ะบ่คักปานใดตัวนี้ค่ะ เนื้อมันบ่หลาย
มันน้อยๆยาวๆสิ
อันนี้ ก่อนเขาจะตำเขาก็มาเฉาะเปลือกเขียวๆออกเนาะเฉาะเปลือกเขียวๆออกเรียบร้อยแล้วก็มาซับๆคือมังหุงเนาะพี่น้องแล้วก็ ตำใส่หมดแดงเนาะ ใส่เกลือใส่ปลาแดกใส่แป้งนัวแล้วก็ใส่หมดแดงโอ้ แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่ทันเคยกินลองเบิ่งเด้อจ้า นี่เนาะเวลาเขาซับๆทางในมันก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องมันก็จะมีในหรือว่าเมล็ดกลมๆอยู่เนาะแล้วก็มันจะเป็นนุ่นนุ่นอ่อนๆแหละถ้ากินนุ่นแก่ๆมันก็ ถ่ายยากแล้วพี่น้อง
บ่ได้แล้วกินอันนี้แค่
อัดลำไส้ นัดลำใส่อันนี้มันอ่อนเนาะเราสามารถเคี่ยวละเอียดไปได้เลยก็จะเป็นแม่หมดแดงแหละพี่น้องที่เขาจะตำใส่ในหมากนุ่นหรือว่าหมากงิ้วแหละที่จริงเขาใส่มะขามก็ได้แต่มันจะบ่แซ่บคือแม่หมดแดงเนาะ
อันนี้มันอ่อน
แม่หมดแดงนี่มันสิแซ่บเวลาเขายำมันที่ยำ โตหมดแดงไปนำพะนะ งิ้วขาดบ่ได้เนาะพี่น้องก็คือผักขะแยงแห้งนี่แหละโอ้ยเข้ากันปานยังเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวข่อยจะมาตำให้เบิ่งเนาะบางคนอาจจะบ่เคยเห็นว่าตำมางิ้วใส่ยังแหน่ใส่ยังแหน่นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เขาก็จะมาตำมักผิกเนาะพี่น้อง ถ้าภาพมันสะเทือนก็ต้องขอโทษด้วยพี่น้องเพราะว่าใส่คาตั้งกล้องอีห้างตั้งไว้อยู่ เดี๋ยวขอเฮาขอตำแหลกละเอียด
งิ้วเขาก็ซับแล้วเป็นทีบร้อยเนาะพี่น้องก็จะทำการตำเลยเนาะบัดนี้
ตอนนี้เขาก็จะใส่มักงิ้วลงไปในครกที่เขาตำมักพริกแล้วก็กระเทียม นี่แหละพี่น้องมักงิ้วมันก็สีดำเนี่ยเนาะเพราะว่าเฮาอ่อน พานเปลือกแล้วเฮาบ่ได้แช่น้ำเกลือนะพี่น้องถ้าแช่น้ำเกลือมันจะบ่ดำเนาะ ปอโต เวอร์วังอลังการมาก เต็มครกเลยจ้าพี่น้อง ปาดโถตำเต็มครกเลยเนาะ เราก็จะมาตำก่อนเนาะตำให้มันยิ้วมันบูบหรือว่ามันละเอียดในระดับหนึ่งแล้วค่ะจึงสิมาปรุงเครื่องแล้วจึงสิใส่แม่หมดแดงลงไปเนาะ หรือว่าให้ใส่แม่หมดแดงเลยก็ได้เนาะเพื่อ เพื่อจะให้มันสมทั่วถึงแม่หมดแดงพี่น้อง จับมือข่อยขนาดเลย จะว่าสิสมแห้งกับบ่จักมาเงี้ยวนี่มันบ่ได้สมเด้อพี่น้องมาเงี้ยวนี่คือว่ารสมันออกฝาดๆเนาะ พอแหละย่ามันสม มันออกฝาดฝาดแล้วก็ชีหวานๆหน่อยหนึ่ง อืม ถ้าหมูแดงไม่พอเขาจังใส่เพิ่มเนาะ ตำให้มัน ถั่วถึงกันกับหมูแดงเลยเขาจังมาปรุงเครื่องเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพากินแต่ก่อนแต่กี้พี่น้อง ผักอะไร หมูแดงไปก้อนมองเดียวกันมาจาก เดี๋ยวเฮาขอตำก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ตำมันหมากนุ่นมัน สำใดสำหนึ่งเนี่ยเนาะพี่น้อง คันว่าหมุดหมุดพอหรือว่าสมพอมันก็จะบ่แหล่บัดนี้เนาะบัดนี้เฮาก็สิมาปรุงเลยเนาะ ขั้นตอนแรกก็ ใส่แป้งนัวเด้อจ้า เมื่อกี้นี่ลืมเปิด แฟลชหรือว่าเปิดไฟมันก็เลยแบบว่า มืดเลยเนาะ มืดครึมอยู่ ใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่ปลาแดก ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ เมื่อไรเขาจะขี้ยวกเนาะพี่น้องเนาะ ผักขะแยงแห้งหอมขนาดเลยเลยเนี่ย ย่องมุนๆ ผึกลงไปเลยเนาะ ผึกลงไปเลย ฝนที่ตกอยู่แล้วมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ก็ตก ย่องลงไปแนวนี้เลยเนาะ ตำเลยบ่เลยเขาย่ำจริงรู้สึกว่าหอมจัก <laughs> หญ้าก็มีก็บ่จัก คำผู้ใดบ่อยากตำใส่ไปกระมี่อย่างเอาเด้อพี่น้อง ผักขะแยงแห้งเด้อมันก็เลยเป็นโผล่ๆไป ก้านเขาก็ใส่ลงไปเลยเนาะ หลังจากที่เฮาอ่อน ใส่เครื่องครบแล้วเฮาก็สิมาตำเนาะหรือว่าสิมายวกๆให้มันเข้ากัน อืมหอมเลย แซ่บแซ่บแซ่บ เอาใส่อีกก่อนพี่น้องใส่มันเบิดเลย ยังเหลือซำนี้เนาะ แซ่บได้พยังแห้งนี่ นี่ใส่เลยลงไปเลย ทำก่อนมัน เดี๋ยวสิมาชิมเบิ่งเนาะหลังจากที่เขาตำให้มัน ถั่วถึงกันแล้วก็ได้ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้อง หลังจากที่เราตำผักขะแยงกับอันอันนี้เข้ากันมันก็จะประมาณนี้เนาะ เบิ่งเขามาชิมรสชาติกันเด้อใส่มือเนาะพี่น้อง
อือหือ ผักอะไร ไปก่อนยังไงหนึ่ง แดกอีกหน่อยพี่น้อง อยากเปรี้ยวหมดแดงหน่อยหนึ่ง ตอนนี้หาคือแซ่บเลยนะ น้องเอ้ย อือหือ คกใหญ่เบ้อเลยเลย ขวดมาเบิด พี่น้อง เต็มจานป๊อดต้อง ดูใจเบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่เด้อพี่น้องหน้าตากันแต่ประมาณนี้เนาะพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันมีภายในเคยกินเนาะ ตำหมักนุ่น เบิ่งใกล้ๆเห็นตอนหมูแดงโอ้แซ่บๆมาพี่น้องกินน้ำกันพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินนำกันเด้อบัสสุกูทุกคน
สบายดีจ้าป้าลุง
สบายดี
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
แล้วแหละพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง อือฮึ คนหิวสม
หวานนี่ตำน้อยคน
บ่บ่พอกินไหม
บ่พอกิน
ผมเนาะ
อือ
เขาที่แรกเอ้ย
สอง
หือ
ทำหมดมันพอมันแค่
มันแบบ
ยำโตหมูแดงมันแซ่บใส่แนวอื่นมันบ่ยำโตมันบ่ค่ะ
หอมผักกะแยง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
จำคงหนัง
อะไร
วนเวียนกลับมาอีกรอบกินอีกไหม ตำเงี้ยว ไวว่า
ปีหนึ่งกินอยู่เถื่อเดียวอะ ปีละเถื่อมันมีนะ แต่ว่าเพื่อนกินหลายเถื่อเยอะต่ำ
แซ่บบ่แพ้ว
ต้มใส่มะขาม
แซ่บพี่น้องใครบ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งเด้อ
ต้มใส่มะขามกับมือตำใส่หมูแดงนะ
บ่บ่คักแล้วตำใส่หมดแดง
หมูแดงครับ เอาไปอื่นหมดแล้วหรอก
ถ้าบ่มีหมดแดงทำบ่ตำดีกว่า ไปใส่แนวอื่น
แม่น จะไปมาส่งเขาส่งเขา
สมเติบเนาะ โอ้ย
คำใหญ่ๆเนาะเจ้า
ตำมังวายปลาเลยครับแบบเปรี้ยวๆมันเนาะ
อืม ถ้ามังไว้นอนก็แซ่บนะ มื่อกินบ้านไผ่มันนั่น บ่แหละ
มัน มันทาน มันใช่หมูแดง
ใส่มะนาวหน่อยเนาะ
ใช่หมูน้ำมันจะเป็นอะไร มันจะพาด
แซ่บค่ะเออ ทำยังไง ปันมันต้องแพ้ว่าเบิดบ่เบิด จุ๊บจุ๊บทำ
กินแทน มังม่วงไปก่อน จังนั้นมังม่วงกับ ครับบ่มีหมูม่วงซออยู่ในเฮือนครับเนาะ
หนังที่บ่มากนะ
ปีนี้ ปีนี้บ่มาแล้วปีนี้
ยันบ่มากเนาะ
เบิดบ่
เบิด
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็กินให้เบิ่ง ไก่สิเบิดแล้วเนาะเหลือเดียวกับเบิดคือเก่าเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำหรับก็เด้อพี่น้องถ้าใครบ่เคยกินก็สามารถตำกินได้เนาะพี่น้อง ก็ใส่คือที่เคยใส่แหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำหรับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี